เดี๋ยววันจันทร์
มึงอร่อยเลยเว้ย
หัวใจจะวายตอนนี้
อืม เนี่ยอายุเท่าไหร่ อายุเท่าไหร่แล้ว
สิบแปดครับ
อืม
อายุสิบแปด
แล้วไอ้น้องนั่นน่ะ อีกคนน่ะ
คนเราเดินมาแล้วมั้งหอยนกอ่ะ
อ๋อคนนั้นมวยนก แล้วคนนี้
สามเสียงเลย
เหรอ
หมดยกเป็นแดงต่อห้าหนึ่ง
รู้จักมาชกที่นี่อย่าถอย เขา
หมดยก
เขาก็เชิงเชิงไว้งั้นน่ะเขาถอยก็เรื่องของเขา
เออ
นะ จะได้มาชกบ่อยๆไม่ใช่อะไรหรอกชกที่นี่ยังไงยังได้พิเศษบ้างอะไรบ้างนะ แล้วก็ตั้งใจซ้อมนะ ให้ชนะฝ่ายจัดการให้ไม่ต้องกลัว นะ
บอกแป้งมาหาป้าหน่อยมา
เดี๋ยววันจันทร์ขอบคุณป๋าหน่อยครับ เดี๋ยววันจันทร์เมื่อกี้ป๋าบอกว่าไง
ก็บอกให้ตั้งใจซ้อมครับ
เออแล้วเป็นยังไง
อย่าอย่าถอยเยอะครับ
เออจากไหนเยอะใช่ไหมโอ้ยยกห้าถอยทั้งทั้งยกเลยตกใจ
ป้าป้าเรียกอ่ะ
โอ้นี่หัวหน้าค่าย
ถอยถอยพวกนั้นน่ะเด็ก
ถอย
มามา
ยกสี่มีมนต์เก่ามามีมนต์เก่า มามาเข้ามาครับ
เอามาถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยแป๊ะ
มาเข้ามาครับป๋าหน่อยมา โอ้โห นี่เด่นวันจันทร์ชกชกเจ็ดกี่ครั้งแล้วเนี่ย
เอามาดีกว่าดีกว่า
ชกกี่ครั้งละ
ถ่ายทอดครั้งแรกครับ
เอาครั้งแรกเหรอโอ้เอาเข้ามาเลยเข้ามาเลย
ครั้งแรกเหรอ
นั่นแหละนั่นแหละ
ครั้งแรกในชีวิตอ่ะ
เอามาไป
โอ้โหนี่ฮะ ก็มาขอบคุณป๋านะครับผมเด่นวันจันทร์
ป๋ามาถามถึงลูกน้องอ่ะเป็นไงมั่ง
ขอบคุณนะฮะนี่ฮะ กับหัวหน้าค่ายนะฮะแสนสวย
แขกบุรีรัมย์
เออมาถามมาถามลูกน้องถึงลูกน้องเก่าบ้างอ่ะ
นี่นี่นี่ลูกลูกสาว
ลูกพี่แขก
อ๋อ
ลูกสาวแขกบุรีรัมย์อ่ะ
ลูกเคยเลิกแข่งเหรอ
ไอ้บอกบอกบอกพี่น้องว่าไงอ่ะ
ก็
บอก
แล้วคนนี้
เอ
คนนี้นักมวย
ครับ
ลูกสาว
เป็นลมเลยเหรอ
ได้ยกไหน